อยากรู้ไหมครับว่าถนนคอนกรีตเขาก่อสร้างกันยังไง เริ่มที่เอาดินปราศจากรากไม้นะครับ มาถมทำการบดอัดแน่นด้วยเครื่องจักรนะครับ ชั้นต่อไปก็คือชั้นรองพื้นทาง แล้วก็ทำการบดอัดแน่นด้วยเครื่องจักร จากนั้นครับก็ตั้งไม้แบบ เอาทรายมาถมนะครับ ปรับระดับให้ 5 เซน เทคอนกรีตชั้นที่ 1 ก่อน ติดตั้ง dowel bar นะครับ ตามรอยต่อต่างๆ จากนั้นก็เอาเหล็กตะแกรง wire mesh มาวางนะครับ wire mesh ตัวนี้นะครับก็คือเป็นเหล็ก temperature ป้องกันการแตกร้าว เทคอนกรีตชั้นที่ 2 นะครับ แต่งผิวหน้าของคอนกรีตให้เป็นที่เรียบร้อย จากนั้นนะครับ ก็ทำผิวหน้าให้มันขรุขระนะครับ ป้องกันการลื่น ฉีดพ่นปุ่มน้ำยาคอนกรีตทำการตัดจอยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นจอยรอยต่อป้องกันการยืดหดตัวของคอนกรีต ตรวจวัดความเรียบของถนนทำการตีเส้นจราจร ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ